ชื่อนุนิคค่ะชื่อดาเซงขอนอาอายุหกแล้วเก้าเป็นสลาเป็นสารวนตรเนียก็ที่ใดมีคนหมู่มากก็ย่อมมีกฎระเบียบไปคอยควบคุมความสงบอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องมีกฎของโรงเรียนนอกจากคุณครูแล้วก็มีสวาวนักเรียนเนี่ยนะคะที่คอยดูแลนักเรียนให้อยู่ในกฎเร็วๆค่ะ ระเบียบด้วยค่ะสามแถวนะคะสามแถวส่วนมนพร้อมกันค่ะพระมาสั้งพุทโธพระขาวพุทธังรพระขววันสรงอหาิวาเทมีสาวาพระตังโธมาใส่เอเออตั้งใจมาหาแอบชอบไปดิของดีร้อนเลยดิของขาดนานแล้วนุร้อนไม่ไหวแล้วเสียงดัง มาค่ะกระโดดตบสาบพร้อมเริ่มนับนะคะ5ก็คนที่ถูกลำเบียกก็จะอยู่ตามปกติแต่ว่าพวกปากแดงแต่งหน้าซอยผมถุงเท้าสั้นกระโปรงสั้นถ้าเห็นก็โดนจับหมดละไม่เหลือ แต่แค่นี้ธรรมดาน,นะคะมันยังมีอะไรที่แย่กว่านี้ ับเรื่องนั้นเรื่องมันเรื่องที่แย่ที่สุดแล้วอะเร้่วันนี้ไปไหนดีอะเออไปไหนดีวะนนก้หาร้านที่มันไม่ตรวจป่ะหายเฮ้ยมีอยู่ร้านหนึ่งไปไหมเดี๋ยวพาไปไปเดี๋ยปะไปแม่น้อยไปดิเฮ้ยนี่งอ,องดีนิ่หว่านี่ไม่บอกเพื่อนเลยนะเท <c oughs> ียบเลย You come from. I wanna know the way that you're moving. It's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taken. to all you I wanna get to know ya. You got that kind of flavor. But I just wanna taste and come back around, baby. I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can run this motherfucker down.

ทำใจดีๆนี่ตระนี่เสียแล้ว <Huh? S 2> แพทย์บอกว่าจะไมเสียช,ชีวิตเพราะเสพยากเกินขนา <c oughs> คนคน,นึงพังไปแล้วอ่ะท้อยากมันเป็นมพหนูเองแหละมันเกิดขึ้นไปแล้วไม่ทำยังไงได้ 哎，哎、uh，我、oh. uh。Oh.

แ่เ,แแเ็นอนะ,นะีอะอย่ล <c oughs>

ถ,ถ้าเจอก็ถูกจับเลมค่ะไม่เหลือหรอกไม่ใช่ธรรมดานะคะมันยังมีอะไรที่แย่กว่านี้กูต่อมูเป็นมายพัดจ e น On How you feel? Whoop de whoop, nigga? What? Train Snoop, Chronic, Down in the line. With Doc in the back, sipping on Yak yeah. clipping the strap, dipping through hood. Compton, Long Beach, Inglewood, South Central, out to the West Side. This California love, this California bug, got a nigga gang of might bell up in the Century Club with my jeans on and my things on, get my drink on and my smoke on, then go home with something to poke up, on. Locust song for the two triple O, coming real. It's the next episode. Hold up, for hey, well my niggas will be thinking we saw.